กราบสวัสดีชาววันพีชเบลตี้รัสทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมแซคซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครอย่างมังกี้ดีลูฟี่หรือลูฟี่บุกมารินฟอร์ดนั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ทุกไอดีต้องมีนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่เล่นเกมนี้มา ทางเกมจะแจกตัวละครนี้กันทุกคนนะครับ เพราะงั้นคลิปนี้จึงบังเกิดขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมต้องการจะเล่นแบบเป็นแนวทางให้ทุกคนดูนะครับ แต่สำหรับผมที่ไปเล่นตัวละครนี้มา ผมบอกได้เลยว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เล่นโคตรยาก <laughs> อันนี้จริงๆนะครับ คือเล่นยากจริงๆนะ คือแบบขนาดที่ผมเล่นอยู่แม่งโคตรทรมานอ่ะ ผมพูดแค่นี้เลย ส่วนเซตเหรียญที่ผมใช้ของวันนี้ก็จะเป็น3ไคโดนะครับ ส่วนออฟเหรียญก็จะเน้นไปที่พลังชีวิตกับพลังโจมตีนะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดู gameplay ของตัวละครนี้กัน เรามาทบทวนเรื่อง skill ตัวละครนี้กันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะลืมเรื่อง skill ของตัวละครนี้กันไปแล้วก็ได้นะ เพราะงั้นเรามาอ่านที่ skill ตัวละครนี้กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นกันนะ เริ่มจาก skill ที่ 1 เป็นหมัดประสาน 2 คู่พี่น้องนะครับ ซึ่งหมัดนี้สร้างความเสียหายที่ 812 มีผลซัดปิว และยังทำให้ศัตรูที่โดนหมัดนี้ติดไฟ 100% นะครับ และ skill นี้ยังมีไฮไลท์ตรงจุดหนึ่งนะครับ ซึ่ง skill นี้สามารถสร้างความเสียหายกับตัวละครฝั่งกองทัพเรือได้แรงขึ้นถึง 100% เลยนะ เพราะงั้นทุกคนก็คงมีคำถามกับผมว่า แล้วตัวละครฝั่งกองทัพเรือที่เราเจอใน meta นี้มีอะไรเด่นๆบ้าง ก็จะมีพวกรุจิหรือเหล่าเซราฟิมทั้งหลายแหล่นะครับ ต่อไปเรามาพูดถึง skill ที่ 2 ตัวละครนี้กันเลยนะครับ ซึ่ง skill นี้มีชื่อท่าว่าจรวดยางยืดนะ ซึ่งสร้างความเสียหายอยู่ที่ 462 และ cooldown skill นี้อยู่ที่ 26 วินาทีนะครับ ซึ่ง skill นี้เป็น skill ที่ค่อนข้างหากินสำหรับตัวละครนี้กันเลยนะครับ เพราะ skill นี้เป็นการพุ่งตัวไปข้างหน้า ซึ่งระยะการพุ่งตัวนี้ค่อนข้างไกลนะ ซึ่ง skill นี้มีประโยชน์ตรงไหนก็เอาไว้หนี หรือเราจะวิ่งพุ่งตัวไปตรงกลางก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ boost คุณสมบัติของตัวละครนี้กันนะครับ ซึ่งเป็น boost โจมตีนะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดู gameplay ของตัวละครนี้กัน ผมก็ขอออกมาเตือนทุกคนอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวละครนี้ไม่เหมาะสำหรับเล่น rank SS ขึ้นไปนะครับ เพราะตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเล่นยากนะครับ ขณะที่ผมเล่น gameplay ของวันนี้อยู่ก็ SS นะ ต่อไปเรามาดูค่า sup ที่เราจะใช้เล่นภายในวันนี้กันนะครับ ซึ่งค่า sup จะอยู่ที่ 161.8 เลยนะ ส่วน tag ก็ได้ที่ประมาณ 4 tag นะ ส่วนจะมี tag อะไรบ้างก็มีเกตเตอร์ กลุ่มหมวกฟาง ปารามิเซีย แล้วก็โลกใหม่นะครับ ซึ่งได้อยู่ที่ประมาณ 4 tag นะ ต่อไปก็คือช่วงที่ทุกคนรอคอยกันนะครับ คือช่วง gameplay ของตัวละครนี้ ซึ่งผมบอกเลยขนาดที่ผมเล่นอยู่แม่งโคตรทรมานอะ เปิดมาที่เกมแรกกับด่านเดดโรซ่าในเมืองนะครับ ซึ่งทีมผมก็จะมีตัวละครอย่างโรเจอร์ แล้วก็ไอคิวม้วน และตัวที่ 3 ก็จะเป็นหนวดขาวนะครับ ซึ่งเป็นตัว main ผมเองนะ คือถ้าจะเห็นผมอวยก็จริงอ่ะผมอวยอ่ะ ส่วนตัวละครที่เราควรระวังจากฝั่งตรงข้ามก็ทุกตัวนะ ก็มันตัวเก่าแล้วนะครับ ตัวละครนี้ มันก็แพ้ทุกตัวที่เป็นตัวใหม่ แต่ก็ใช่ว่าเราแพ้เสมอไปนะครับ เพราะเกมนี้ชนะกันที่ธงนะ ไม่ใช่ชนะกันที่ kill หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับจุดนี้ เพราะงั้น gameplay ของตัวละครนี้ผมก็จะไม่เน้นบวกนะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าตัวละครนี้ แม่งสู้ตัวละครใหม่ไม่ได้สักตัวเลยนะ แต่ใช่ว่าเราจะสวนศัตรูไม่ได้นะครับ เราก็ยังมี skill ที่1คือเอหมัดคู่กับเอสอะซึ่งเป็น skill ที่ damage ค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่า damage ที่ 818 และยิ่งเป็นตัวละครฝั่งกองทัพเรือแล้ว damage จะคูณขึ้นไป 100% เลยนะครับ เพราะงั้นก็ตามที่ผมบอกไปนะ ก็คืออย่าไปบวกเยอะ ถ้าหลอยได้ก็หลอยด้วย skill 1อาจจะ one shot ศัตรูได้ทีเดียวอะไรเงี้ย เปิดเกมมาผมก็พุ่งมาด้วย skill ที่2นะครับ หรือ skill จรวดยางยืดนั่นแหละ ซึ่ง skill นี้พุ่งมาโคตรไกลอ่ะ จากหน้าบ้านผมอ่ะ พุ่งมาถึงธง B เลยนะ คือแม่งโคตรไกลแล้วก็ต่อยไปก่อนเลย เฮ้ย อะไรแชงเห็นว่าตัวใหม่แล้วคิดจะมาแบบแหนมตัวเก่าเหรอ ตัวเก่าก็เฟี้ยวนะครับ เฮ้ยแชงทำอะไรแชง เฮ้ย วิ่งไปดึงธงหน้าด้านงั้นเลยเหรอเพื่อน ตีแล้วหนีเหรอ ตีแล้วหนีผมไม่ยอมนะเพื่อน เรียบร้อยไป แชงก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า <laughs> อันนี้ไม่จริงนะครับ คือแบบผมต่อยมันด้วย skill ที่1นะครับหรือไอ้หมัดคู่อะทำให้เลือดมันลดเยอะแล้วนะ ก็เลยแบบพอมีจังหวะสวนก็เรียบร้อยไปดิรุจิ ผมตีรุจิแรงขึ้น 100% เลยนะไอ้ skill ที่1อะ ก็หนีก่อนหนีก่อนโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแม่งเยอะจัดเลยตอนเนี้ย ก็ขอหนีก่อนเพื่อนอย่ายุ่งกับผมเลยพี่กะขอร้องละ นี่ไงไปห้าวไงแซกโอ้โห เขากาดจะเอาชีวิตแล้วตอนเนี้ยเอ้ยขอโทษขอโทษเพื่อนแต่ขออีกทีนึงได้ไหมเฮ้ยเอา เล่นอะไรผมเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยทรงนี้ อยากตายว่ะเพื่อนมาดิไอ้นิกะอันนี้คือทักษะในการล่อศัตรูมานะครับ ก็ ไปห้าวตีนสักหน่อยนะไปลอยนิกาออกธงแต่เขาไม่ยอมออกงั้นผมก็ดึงธงดีเลยละกัน ไม่ยอมออกเหรอเพื่อนงั้นผมก็ดึงอีกธงหนึ่งเลย เอ้ยอะไรอะจะบาทีมใครวะน่ะอ๋อทีมตรงข้ามโอ้โหเมื่อกี้มองไปนึกว่าทีมผมนะเฮ้ย ใจเย็นก่อนจะบา ใจเย็นก่อนลูกเพ่โอ้โหแม่งเตะทีเดียวเลยเกินไปน้องเกินไป ทำร้ายผมเกินไป และแล้วก็ได้เกิดใหม่อีกรอบหนึ่งครับซึ่ง ก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นฉากนี้นะแต่ก็มานี่ดิไอจาบาไอเวนเอ้ยโอ้โหติดชิวอีกไม่เป็นไรไม่สนเลยละแม่งจะเอาไอเนี่ย ผมแค้นอ่ะผมเอาสุดอ่ะเมื่อกี้แค่ทำผมเอ้า เอามันหายแล้วก็ไม่เป็นไรขอขัดหน่อยกันไคโด เมื่อกี้ผมเห็นนะเมื่อกี้เองพ่นน้ำลายมาไคโดเห็นนะดึงธงซีก่อนเลย เฮ้ยขอธงได้เปล่าเจอเราไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อกันนะ โอ้โหเปิดมาแม่งชาร์จรอผมเลยเฮ้ยอะไรจะแค้นปานนั้นเพื่อนโอ้โหต่อยไปดิ 20,000 น่ะ ขอโทษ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 ได้ไหมใครดูไม่ได้ตั้งใจแต่ก็มาดิ ไม่กลัวครับไม่กลัวเอ้าติดแช่โอ้โหเรียบร้อยว่ะโอ้โหเรียบร้อย มันอะเรียบร้อย ประมาทเหรออุตะผมก็ดึงธงชิวไปดิซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ดึงธงเร็วมากเลยนะครับ นิกาเองมาไม่ทันแล้วเพื่อนเกมนี้ก็จบไปที่สกอร์ 3-2 นะครับซึ่งเกมนี้ผมก็บอกเลยนะครับว่าเกือบแพ้ดีนะกลับมาได้ มากันต่อที่เกมที่2กับด่านชาบอนดี้นะครับก็เกมก่อนนั้นนี้ก็ค่อนข้างลำบากลำบากนะครับแต่ก็เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับเมื่อกี้ก็เสียงในใจผมเองนะครับก็ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะส่วนเกมนี้ตัวละครที่เราควรระวังก็ทุกตัวนะครับก็อย่างที่บอกไปตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มาค่อนข้างนานแล้วนะครับเป็นตัวที่เก่ามากเลยแหละ เมื่อก่อนตัวละครนี้ก็เป็นตัวละคร meta นะครับในอดีตอดีตส่วนณปัจจุบันนี้ถามว่าเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้นะครับแต่ถ้าขึ้น rank SS ขึ้นมาแล้วก็ อย่าหาเล่นเลยนะครับอันนี้จากใจผมเลยแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะนอกเรื่องไปมากกว่านี้นะครับเราก็กลับมาเล่น gameplay มันๆกับเราก่อนเลยเปิดมาผมก็พุ่งตัวไปที่ธงที่2นะครับหรือธง B นั่นเองเหมือนเดิมเลยดึงไปก่อนเลยธง B ตอนนี้ก็ขอดูสถานการณ์ก่อนนะโอเคนะครับดูเหมือนว่าข้างบนจะปลอดภัยนะเพราะงั้นผมก็ขึ้นมาข้างบนเลยอันนี้ไม่ใช่แบบ ผมแบบไม่ใช่ผมพยายามหนีนะครับคือแบบ คือมันเป็นฝีมือมันคือเทคนิคอ่ะ จริงๆไม่ใช่หรอกผมป๊อตนะครับคือผมกลัวนะ ทุกคนก็ดูตัวใหม่แต่ละตัวดิแม่ง skill อย่างเร็วแต่ละตัวแม่งตัวโคตรโกงอ่ะ ตัวเก่าแม่งจะเอาที่ยืนอะไรมายืนวะเว้ยมานี่ดิโมโมะโอ้โหตีไม่เข้าเลย กำลังบ่นอยู่เนี่ยโมโมะมานี่ดิโมโมะนี่ก็ยังตีไม่เข้าอ่ะ ก็ดูสภาพตัวเก่าอย่าง ลูฟี่นะครับก็จะหาเล่นนะครับถ้า ID full แล้วนะแต่ถ้าเป็น ID ใหม่ก็ยังเล่นได้นะครับตัวละครนี้ก็ไม่ใช่เป็นตัวละครที่แย่นะเพราะตัวละครนี้ได้มีการ buff ขึ้นมาเมื่อแบบไม่นานมานี้นะครับก็ แต่จริงๆก็นานแหละมันไม่ใช่แบบ ก่อนหน้านี้เห็นแล้วผมบ่นอะไรของผมเนี่ย กลับมาที่เกมดีกว่าเฮ้ยคาคุยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งก็ต่อยไปดิหมัดคู่ไปเลย ไอ้คาคุมันล่วงไปผมตามซ้ำอ่ะผมบอกเลย ผมไม่จบครับมาที่ตัวใหม่เหรอตัวใหม่เหรอตัวใหม่ก็ไม่ได้เก่งเลยนะน้อง เฮ้ยเมื่อกี้ยังทำอะไรไอ้โมโมะทำผมไปเยอะนะก่อนนะเนี่ยตีไม่เข้าเลยแต่ผมติดบูทไงติดบูทมันแรงอันนี้ไอ้หนุ่ม เรียบร้อยจัดการไอ้มังกรชมพูเสร็จก็มาดึงธงดีกันก่อนเลย จะดึงได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยคิงมาโอเคคิงขึ้นไปใครมาอีก เมื่อกี้ใครมาไม่รู้มองไม่เห็นน่าจะเป็นโซโล นี่ผมเอง ลูฟี่ไงเพื่อนจำไม่ได้เหรอโอ้โหแม่งปาดยับเลย ไอเวนนี่มันน่าจะจำผมไม่ได้ความจำเสื่อมเหรอเพื่อนกลับมาก่อนผมเนี่ยกลับมาก่อนโอ้โหห้าวจัดเลยตัวก็เก่าแต่เสือกห้าว ขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อนผมไม่ยุ่งแล้วครับ <laughs> ต้องเกรงใจมังกรฟ้าดิถ้ามังกรชมพูพอไหวอยู่แต่มังกรฟ้าน่าจะไม่ไหวว่ะผมอะเดี๋ยว ขอดูกันขอดูกัน ถ้าหลอยด้วย skill หนึ่งก็อาจจะมีโอกาสก็ได้นะ อันนี้ดิ dodge แล้วก็ skill หนึ่งโอ้ยมีโอกาสอยู่เนี่ยโอเคโดนเลือด low แล้ว เลือด low ก็โดนพุ่งจรวดอย่างยืดไปสิ โอ้โหไม่คิดเลยว่าผมจะฆ่าไคโดได้เนี่ยแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไอ้ skill หนึ่งเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงนะไอ้ skill หมัดคู่อะแล้วก็โชว์หมัดคู่ไปอีกสักหนึ่งรอบเอ้ยไม่รอบนี้มันตีไม่เข้าเลยวะ แปลกๆโอ้โหคาคุแม่งโคตรถึกเด้งเลือดคืนนะครับผมเลยตีแม่งแทบไม่เข้าเลยแต่ประเด็นคือจังหวะนี้ผมไปทงไหนไม่ได้นะครับเพราะผมต้องยื้อนะเหลือ10วิสุดท้ายแล้วผมไม่ยอมหรอกคาคุผมไม่ให้คุณดึงธงง่ายๆหรอกเพื่อนโอ้โหโดนมังกรเป่าน่าจะเสียธงนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเกมนี้ก็จบไปที่สกอร์ 4-1 นะซึ่งเกมนี้ที่เราชนะได้ก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ ทีมดีตามนั้น มากันต่อที่เกมที่3กับเกมสุดท้ายของวันนี้นะครับกับด่านโอนิงาชิมะนะส่วนทีมผมก็จะมีไคโดโร่มินิกะแล้วก็มีน้องเอสเน็กนะครับซึ่งทีมผมก็เอ้ยเดี๋ยวเอสเน็กเปลี่ยนเป็นแชงข่าวนะครับส่วนทีมตรงข้ามที่เราควรระวังก็ทุกตัวนะแต่หลักๆก็น่าจะเป็นเอสยามาโตะนะครับเพราะตัวละครนี้สามารถ one shot ตัวละครเราได้นะแต่ระดับผมแล้วก็ไม่กลัวนะแม่งห้าวจัดทุกเกมเลยคือก่อนหน้านี้ต้นคลิปผมบอกทุกคนว่าตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ คือเก่าแล้วนะก็อย่าไปห้าวกับตัวละครใหม่มากแต่คือผมแม่งห้าวจัดเลยไง <laughs> ก็ตามสไตล์ผมเลยนะครับก็คือผมเป็นคนแบบเล่นแบบแนวห้าวๆหน่อยแต่ถ้าใครจะไปเล่นตามผมนี่ก็ผมขอไม่แนะนำนะครับเพราะว่าตัวละครนี้มันก็เก่าแล้วนะคือมันมานานแล้วอ่ะมันก็สู้ตัวละครใหม่ไม่ได้ใช่ไหมเพราะงั้นก็เราก็อย่าไปห้าวกับตัวละครใหม่เขามากนะครับก็เกรงใจเขาหน่อยเขาเพิ่งมาใหม่ตัวละครเรามันก็เก่าแล้วมันตกยุคไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะงั้นเกมนี้ผมก็จะเล่นเป็นแบบแนวสายวิ่งแบบทั่วไปนะครับคือไม่ได้ห้าวเหมือน2เกมที่แล้วนะเปิดมาก็พุ่งมาดึงธงดีเลยซึ่งไอ้ skill จรวดยางยืดนี่พุ่งแม่งโคตรไกลอ่ะเมื่อกี้ผมเกือบแบบพุ่งเลยธงดีไปแล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไร โดดลงมาเลยเอ้ย ศัตรูมันเขาจะนัวกันธงกลางนะครับแล้วก็หล่อยธง E เลยละกันแล้วก็ดึงได้ด้วยไงแล้วก็กด skill หนึ่งหมัดคู่ต่อยแม่งเลยไม่รู้ใครนะมันเป็นการป้องกันตัวของตัวละครนี้ครับก็คือใช้ skill หนึ่งไอหมัดคู่เนี่ยมันจะทำการ knock back ศัตรูออกไปนะครับ ซึ่งทำให้ศัตรูแบบเข้าใกล้เราไม่ได้นะแล้วเราก็หนีสิใครจะอยู่อ่ะโอ้โห แม่งมาอย่างเยอะเลยแล้วก็พุ่งก่อนเลยขัดนิดหน่อยขัดนิดหน่อยไม่ว่ากันนะเพื่อนโอ้โหแม่งทุบหัวเลยดีเมื่อกี้ไม่โดนแล้วก็โดนเรียบร้อย เนี่ยนี่โดนจริงแล้วก็เกิดใหม่เรียบร้อยไง <laughs> เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือห้าวไปหน่อยนะ คือไปบุกธงบ้านเขา แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าเกมสุดท้ายเนี่ยคือผมจะทำเป็นแนวทางการเล่นสายวิ่งตัวละครนี้นะ ก็คือไม่เน้นบวกนะครับ เน้นแบบหลอยธงนะ คือตัวละครนี้จะไปบวกตัวละครอื่นมันไม่ไหวนะ ตัวละครมันเก่าแล้ว ได้แค่แบบ skill 1 knockback ให้ศัตรูออกไปอะไรเงี้ย อุ้ย ไอ้นี่มันแค้นผมจัดเลย มันจะฆ่าผม2รอบแล้วเนี่ย แต่ไม่ยอมไง พุ่งหนีก่อน โอ้โหมันกลางม่านเพลิงเลยว่ะ แต่ เอ้า <laughs> มันตายต่อหน้าผมเลย เมื่อกี้มันโดนลูกชิ้นไคโดนะ มันลูกชิ้นไคโดมันโคตรแรงเลย เอ้ย ใจเย็นก่อนแจ็คเพื่อน จังหวะนี้ก็วิ่งหนีมาดึงธงอีก่อนเลย เอ้า เราไปดอทโรเจอร์เขียวได้เฉย <laughs> ได้แจ็คแม่งตามผมมาแบบยันแบบหน้าบ้านเกิดเขาเลยอะแต่ก็ดอทไง อันนี้ไม่ฟุกนะ อันนี้ฝีมือครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าเกมนี้ผมจะไม่เน้นบวกนะครับ เน้นแบบหลอยธงนะ จะคอยหนีแล้วก็คอยหลอยธงจังหวะที่ศัตรูเผลอนะครับ แล้วก็ต่อยก่อนเลย เฮ้ย ดึงธงนี้เลยเหรอจาบา เกินไปละ เกินไปละ อันนี้คือดูถูกผมเกินไปนะ คุณจาบา มันเกินไปละ ต่อยแม่งเลยเก็บสกอร์ไป เห็นผมแบบไม่ค่อยสู้ใครแล้วแบบห้าวเลยนะ แบบดึงธงต่อหน้าเลยคิดว่าผมกลัว ไม่จริงหรอกน้อง เมื่อกี้ไม่นับนะครับทุกคน <laughs> คือเมื่อกี้มันหยามศักดิ์ศรีผมเกินอะผมไม่ไหวว่ะ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอผมอะดิ ผมเลยต้องไปซัดไอ้จาบา แต่จริงๆเราไม่ควรทำนะครับ จริงๆเราควรย้ายไปดึงธงอื่นเลยนะครับ แต่ ก็ขอซัดไอ้คนยักษ์ก่อนเมื่อกี้กระทืบผมนะ แล้วก็ดึงธง ดึงได้ ดึงได้ด้วยไง ก็เรียบร้อยนะครับ เกมนี้ก็จบไปที่สกอร์ 3-2 นะ แต่ก่อนอื่นเลยผมก็ขอมาย้ำอีกสักครั้งนะครับ คือตัวละครนี้ถ้า rank SS ขึ้นไปนี่ไม่ควรเล่นนะครับ แต่ถ้าเล่นเอาสนุกก็ได้อยู่นะ แต่ก่อนอื่นที่ผมจะจบคลิปนี้ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้ลงคลิป 4-5 วันนี้ก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ คือผมไม่ว่างนะครับ แต่ตอนนี้กลับมาว่างแล้วนะ ก็จะกลับมาลงคลิปแล้ว แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะ แล้วเจอกันคลิปใหม่